เอาเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Kuma sushi bar นะฮะ ใน part ที่สามแล้วดูคุณลูกค้าเต็มโต๊ะเลย <laughs> มากันจากไหนวะเนี่ยโอ้ยแน่นร้านเลยทีเดียวเจียวที่นั่งเราเพียงพอต่อการให้บริการนะครับ ลูกค้าแต่ละคนนี่แบบมานั่งรอกินซูชิกันตั้งแต่ร้านเปิดแต่หัววันเลยนะฮะขออนุญาตนะฮะกดเสิร์ฟไปก่อนนะครับ นี่ก็ทำอาหารแบบอัตโนมัตินะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างนะฮะโอ้โหกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ขอบคุณที่มาอุดหนุนกันนะครับผมเนี่ยอย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะ อย่าลืมนะฮะทุกๆโต๊ะเลยนะฮะกินแล้วไม่จ่ายกระชากคอถึงหน้าบ้านเลยนะ <laughs> เออเอาพี่ชิบะโอ้ผมลืมทำให้พี่ผมขอโทษพี่ชิบะเราทำความสะอาดโต๊ะก่อนละกันนะ ช่วงนี้แหมพี่หมูมากินนี่ร้านรกขึ้นเยอะเลย <laughs> รอพี่ชิบะกินเสร็จก่อน
งับงับอร่อยเอออร่อยมากเลยนะเอาไว้วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะ
ขอบคุณมากครับผมเก็บตังค์ก่อนเลย ตอนนี้มีตังค์สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะฮะ มีอะไรให้เราซ่อมแซมหรือเปล่า มาดูสิโอ้โห เรามีเงินอยู่ห้าบาท <laughs> เงินอยู่ห้าบาทเอาไว้ก่อนนะพี่ นี่มันเป็นห้องสำหรับของพนักงาน staff room ใช่ พนักงานเราจะได้มานั่งพักนั่งกินดื่มชากันที่นี่โอ้ quest วันนี้มีทั้งซ่อมนะครับ แล้วก็อัปเกรดส่วนผสมนะ แล้วก็อัปเกรดสูตรอาหาร โอ้โห แล้วก็ซื้อชุดใหม่ เอ้า ต้องซื้อชุดใหม่ให้อีกแล้วเนี่ย <laughs> อะไรวะ แต่ละ part นี่ชุดจะไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำซูชิให้มากขึ้น โอเค ไม่มีปัญหา อันดับแรกเลยเราต้องเรียกลูกค้าก่อนนะ เฮ้ย มันเหมือนว่าเรียกง่ายขึ้นหรือเปล่า โอ้ ไม่ง่ายขึ้นเหมือนเดิมครับ กดคลิก double click รัวๆเหมือนกัน <laughs> โอ้ให้ตายเถอะนิวจะเอ้ย เรามีลูกค้าใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมนี่ฮะ เป็นน้องหมาจิ้งจอกนะ ซึ่งน้องหมาจิ้งจอกน่าจะอยู่ในเอ่อโซนลูกค้าดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน ไหนวะ อ๋อ อยู่ใน common นะฮะ ลูกค้าทั่วไป โอเค เราก็จะเจอลูกค้ามากมายนะฮะ แต่แน่นอน อย่ามาอีกเลยนะไอโซนเนี้ยไม่อยากเจอเลย <laughs> ลูกค้าน้องหมูมันเยอะเกินไป อืม ลูกค้าชิบะกับลูกค้าอ่าจิ้งจอกนะฮะ สีใกล้ๆเคียงกัน หนูเชิญครับ เชิญครับ เข้ามานั่งได้เลยฮะ เดี๋ยวปรากฏการณ์เป็นสิ่งที่พูดยากและมันก็เกิดขึ้นได้ ถามว่ามันเป็นจริงได้ไหม มันเป็นจริงได้ที่แมวจะอยู่กับหนู แต่โคตรน้อยเลย <laughs> เฮ้ยพี่กินซูชิเสร็จแล้วอยากกินหนูนะ
เฮ้ยไม่อิ่มเลยเนี่ยขออนุญาตกินหนูโต๊ะข้างๆได้ไหมนะ
<laughs> ไม่ได้นะ เชิญครับ เชิญครับ วันนี้เราต้องทำซูชิให้ได้ เอาเยอะแยะเลยนะฮะ มา เอาให้มันเต็มก่อน นั่นอีกคนนึงเต็มละปั๊บ อืม โอเค เราจะมาเริ่มทำซูชิกันสิบสี่คอร์ส โอ้โห โคตรเยอะเลย อันนี้ใช้ข้าวนะฮะ easy ข้าวสาหร่ายแซลมอน โอเค น้องแมวไปก่อนเลย อันนี้จะเป็น อ่า สาหร่ายข้าวเนื้อแดงถูกไหม น่าถูกแหละ <laughs> ปึ๊บ เอาไม่ถูกชิบหายแล้ว เอาวางไม่ได้ด้วย <laughs> อ้ายขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เอาใหม่นะพี่สั่งเมนูใหม่นะผมลืมสูตรนะปลาแซลมอนสาหร่ายเป็นไง ปั๊บออกมาเป็น เออถูกต้องสวยอันนี้ก็เป็นแซลมอนหั่น จัดไปครับพี่ชิบะฮะพี่หมูกินอะไรพี่สาหร่ายสองข้าวเนื้อแดงถูกไหมต้องถูกแหละ ปั๊บนั่นแน่นอน easy จะจัดอีกสองออเดอร์อีกสองออเดอร์เราเสร็จแล้วมา ใส่เข้าไปข้าว สาหร่าย แล้วก็แซลมอนโอเค เสร็จเรียบร้อยกดเสิร์ฟไป ฮ่าฮ่า เฮ้ย เรา up กันเลยทีเดียวเชียวอู้ได้เงินมาเยอะด้วยขอบคุณครับแล้วต้องมานั่งเก็บกวาดเช็ดถูนะฮะกินเยอะๆนะครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับนะฮะอย่าลืมกลับมานะ
เฮ้ย เออฉันชอบทำอาหารตอนกลางคืนนะมันสร้างแรงบันดาลใจได้ดีจริงๆเลยรู้เปล่าอ่ะ
อ้าวเหรอจะทำอาหารตอนกลางคืนเหรอตอนนี้เรามีเงินอยู่ห้าร้อยนะครับแล้วก็ quest ที่เราเสร็จไปก็คือนี่ฮะทำซูชิไปห้าออเดอร์นะครับแล้วก็ buy new โอ้โหต้องซื้อชุดใหม่เหรอวะแล้วอยากจะเพิ่มดาวร้านได้ไหมอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่ามีอะไรที่เราจะซ่อมแซมได้บ้างนะฮะเรามีเงินอยู่สิบสองแบงค์อู้อันนี้เลยแล้วกันอัปเกรดนี่เลยปั๊บอืมยี่สิบนาทีขออนุญาตกดดูโฆษณาแป๊บนะครับผู้ชม <laughs> เรียบร้อยฮะโต๊ะซูชิแบบบอกเลยว่าสะอาดตาสะอาดใจมากๆเลยโอ้มีซื้อด้วยเหรอเฮ้ยเราเปลี่ยนได้โอ้เป็นสีม่วงก็ได้นี่คือฟรีใช่ไหมผมว่าเอาสีนี้ไปก่อนเดิมๆนะเดี๋ยวค่อยมีตังค์แล้วจะมาซื้อใหม่นะจ๊ะ <laughs> เรียบร้อยเสร็จไปสอง quest นะฮะนี่ที่นั่งสวยไหมล่ะพี่เอ้ยมันเหมือนเดิมปะวะเฮ้ยไม่น่าเหมือนเดิมแหละ <laughs> ตอนนี้เรามีเงินอยู่ห้าร้อยนะฮะตรงนี้เราสามารถเพิ่มดาวได้อะกดไปปั๊บเออเรามีที่พักพนักงานแล้วโว้ยมีอะไรที่จะซ่อมได้บ้าง โอ้ยใช้เงินอย่างเยอะเลยใช้สามบาทแหละว่าขั้นต่ำโอเคไม่เป็นไรฮะผมว่าเดี๋ยวผมจะกดทีวีนะครับโฆษณาผ่านทีวีให้ลูกค้าเข้ามาแล้วกันมาแล้วฮะผมกดไอ้นี่ไป <laughs> เออโฆษณาผ่านทีวีโอ้โหมาเต็มแน่นร้านเลยอะไรวะเนี่ย พี่เหมียวสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีฉันเอาตังค์มาให้นะวันนี้ฉันจะให้นายนะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
มาโปรยเงินให้นะโปรยเงินให้
ขอบคุณมากฮะโอ้โหเงินเต็มไปหมดเลย <laughs> เราทำออเดอร์นะให้คุณลูกค้าก่อนนะด้วยการกด auto ไปเลยทีเดียวเจียวนะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งม้วนๆเองนะฮะในเวลานี้เอามือเนี่ยไปกดเรียกลูกค้ามารอหน้าร้านเพิ่มเนี่ยกัน <laughs> เราต้องทำอย่างนั้นจริงๆคุณผู้ชมฮะไม่งั้นไม่ได้นะลูกค้าขาดสายขึ้นมาแย่เอาเลยนะครับขอบคุณที่มาอุดหนุนครับผมนะฮะเดี๋ยวรอโต๊ะว่างสักครู่หนึ่งนะครับพนักงานเราจะเคลียร์โต๊ะให้ลูกค้านะครับได้เข้ามานั่งโอ้โหชิบะมาเต็มเลยสวย อย่างนี้แหละที่ต้องการทำความสะอาดก่อนนะเดี๋ยวพนักงานเราจะทำไม่ทันน่ะโอเคครับนั่งได้เลยครับพี่แกะฮะโอเคกดกดกดให้หมดกดให้หมดกดให้หมดเออสวย หนึ่งขาดหนึ่งคนขาดหนึ่งคนมาคนนี้เดี๋ยวผมทำให้อ่าข้าวสาหร่ายแซลมอน easy จัดไปฮะ เสิร์ฟอือหื เราต้องทำความสะอาดนะครับขยะเต็มไปหมดเลยตายทั้งก้างปงก้างปลาเออขอบคุณมากครับคุณลูกค้า <laughs> ตอนนี้เรามีเงินอยู่สามร้อยห้าสิบสองบาททำอะไรได้บ้างวะเนี่ยฮะชีวิต เชิญครับลูกค้าครับมากันเต็มๆมากันเยอะๆเลยนะฮะน้องแมวสวัสดีครับพี่พี่จะให้เงินผมอีกเหรอยัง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 ไม่ใช่ตอนนี้ครับพี่ <laughs> กลับไปก่อนนะโหลูกค้ามาเต็มร้านเลยเว้ย กดรัวๆผมทำไม่ทันนะเนี่ยต้องใช้วิธีการเอ่อทำอาหารแบบเร่งด่วนนะเต็มตัวนะเจ้าเหมียววันนี้เรามีลูกค้าเยอะเราต้องทำการเก็บโต๊ะให้ไวเลยนะเมื่อลูกค้ากินเสร็จแล้ว
ได้เลยครับพี่ผมจะรีบเก็บเดี๋ยวนี้เลยแหละครับ
กินแล้วโหน้องก็ตายวิ่งออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บช่วยเก็บก่อนมาเก็บเก็บตังค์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 ขยะเต็มเลยหุ้ยหุ้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บเชิญครับคุณลูกค้าครับมีอีกเปล่ายังไม่มีอ่ะโอ้ยหมดแล้ว <laughs> มีเงินอยู่สี่ร้อยสามสิบหกบาทนะครับเราสามารถทำอะไรได้บ้างก็สามารถอัปเกรดส่วนผสมอัปเกรดสูตรแล้วก็ซื้อชุดใหม่นะฮะอัปเกรดส่วนผสมอัปเกรดสูตรแล้วก็ซื้อชุดใหม่ไหนเรามีอะไรให้ซื้อบ้างไหนมาดูเซ มีเงินอยู่สี่ร้อยมีชุดอะไรราคาถูกๆบ้างไหม <laughs> โอ้สองร้อยเลยล่ะอันนี้แล้วกันนะพี่หมี เออ <laughs> โอ้โหใส่ผ้ากันเปื้อนสีชมพูน่ารักเชียวอะไรวะเนี่ยก็อัปเกรดวัตถุดิบนะอะไรดีที่มันจะหมดใช่มันใช้ข้าวเยอะอัปเกรดข้าวไปละกันนะจะได้ไวๆอ่า quest เสร็จแล้วกดเคลมได้เงินเท่าไหร่ ว้าบโอ้โหห้าร้อยหกสิบหกบาทซึ่งตอนนี้เรามีเงินอยู่นะครับแล้วก็มันมีโซนพนักงานซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าพนักงานเรามันมีแค่คนเดียวไงมีแค่ตัวเดียวคือน้องแมวก็ไม่รู้ว่าจะรีบซ่อมไปทำไมนะเพราะยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องนั่งพักอยู่หน้าร้านอยู่ดี <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอมีลูกค้ามากกว่านี้ก่อนนะค่อยไปทำหลังร้านแล้วกันนะฮะตอนนี้เน้นหน้าร้านก่อนนะฮะอะไรที่เราสามารถซ่อมได้นี่ไงฮะผนังโอ้โหใช้สิบเลยอ้าวไม่เป็นไรซ่อมไปก่อนใช้ยี่สิบนาทีโอเคผมไม่ดูโฆษณาแล้วมันใช้เวลามากเลย <laughs> โอ้ยกว่าจะได้ลูกค้านะคนไอ้ตายเถอะ มันยากเย็นอะไรขนาดนี้นะ <laughs> เมาส์จะพังปะเนี่ยฮะต้องซื้อเมาส์ใหม่ปะเนี่ยฮัลโหลอ่า คอสออเดอร์ผมบอกเลยว่าร้านผมอร่อยที่สุดในย่านนี้ฮะเอาไม่กดไม่ได้เมาส์พังเปล่า <laughs> ไม่พังร้านผมเนี่ยอร่อยที่สุดในย่านนี้แล้วผมขอบอกใช่เพราะมันมีร้านเดียวยังไงล่ะ <laughs> ใช่มันมีร้านเดียวมันก็ต้องเป็นธรรมดานะที่ฉันจะอร่อยที่สุดนะโอ้ยคุณลูกค้าขยะเต็มเลยเก็บตังค์ก่อนนะถ้าเราอัปเกรดที่นั่งเนี่ยมันจะสามารถนั่งได้สี่คนปะ โอ้ได้แค่สองคนเหมือนเดิมเหรอเพิ่มดาวแต่ไม่ได้เพิ่ม status อะไรเลยฮะเพิ่มแค่ดาวอ๋อก็จะเพิ่มแค่ตรงนี้นะฮะครบยี่สิบห้าดาวเมื่อไหร่ก็ร้านของเราก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะความน่าเชื่อถือในด้านอาหารและความน่าอร่อยมากขึ้นนี่ละกันผมอัปเกรดพวกโต๊ะนั่งนะครับเป็น ขั้นสองให้หมดเลยนะครับเป็นเบาะสีเขียวใช่ ปั๊บมันใช้เงินน้อยจริงนะหนึ่งร้อยห้าสิบได้สองดาวก็ถือว่าคุ้มอยู่เออ ตังค์จะหมดวะ
<laughs> ตังค์จะหมดแล้วอ่ะ เออ
มาเลยครับผมรอบนี้ ลูกค้าอุ้ยไม่มีน้องหมูเลยเหรออุ้ยถ้าเป็นเล่นไปเอ้ยอย่ามานะเอ้ยยังน้องหนูยังดีอย่ามีหมูพี่ อย่ามีหมูโอเคสวยมีหมูเปล่ามีหมูเปล่าโอ้
มาทำไมวันนี้ เอิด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 ฉันหิวข้าวนะฉันหิวข้าวนะ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรโอเคหนึ่งคนก็ยังดีมา มาทำอาหารนะครับรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดร้านนะมาดูกันว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะครับ โอเคขอบคุณครับอุ้ย special คือให้แบงค์เขียวเลยโอ้ว้าว สุดไปหรือเปล่าพี่แล้วเงินหายไปไหนวะเนี่ยเอ้ย เงินฉันหายไปไหนทำไมเงินมันไม่ขึ้นเออเงินกลับมาละ <laughs> โอ้เมื่อกี้เงินหายไปมีสิบห้าบาทแล้วฮะอืมเอาเป็นว่าเงินไม่ถึงไม่เป็นไรก็ในวันนี้เนี่ยขอปิดร้านไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าคุณผู้ชมอยากดูต่อนะอย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าพี่เพ่ผมอยากดูต่อนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมเนี่ยก็ถือว่าช่องเราจะได้เติบโตไปด้วยกันนะ <laughs> วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า